สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม P T Q อยู่กันในเกม อาร์ วี นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ใน โปรเจกต์ตัดต่อแบบโจโจ้นะครับ ก็คือผมจะตัดต่อแย่หน่อยคลิปนี้ หรือจะยังไงก็ตาม เพราะผมเอาเพลงอื่นมาใส่ พอดีไม่อยากโหลดเพลงเยอะน่ะ ผมเอาเพลงที่มีอยู่แล้วในเครื่องมาใช้แทน แต่ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือ คิดจะเข้ามาโจมตีฉันงั้นเหรอ ต้นเกมเนี่ยนะคิดจะเข้ามาโจมตีฉันงั้นเหรอ ถึงงานนี้ฉันว่าฉันเองก็คงจะยากสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นแท้งสินะ ใช่แล้วมันคือแท้ง โอ้โหมาซะด้วย ปัญหาของฉัน คือชนะแท้งไม่ค่อยได้เนี่ยสิ เพราะเจาะแท้งไม่ค่อยเข้า damage ตอดแบบนี้หรือคิดจะตอด โอมาเข้า <coughs> แต่ก็ไม่แน่ โอ้โห โอ้โห กล้าเข้ามาถึงขนาดนี้เลยเหรอ กล้าขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้ย โม ถึงกับหนีเลยงั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะพุ่งเข้ามางั้นเหรอ เอ้าเอ้าเอ้า stun เอ้า มี skill หนีเอาไง โอ้โห โอ้โอ้โอ้กล้าเข้ามาถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
The world.
อ่า คิงคิมสัน เฮ้ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> จริงๆแล้วนะนะ carry ก็ไม่ได้ชนะแท้งได้ตลอดหรอกนะ แต่ว่าฉันนะนะ มันอยู่ต้นเกมนะฉันก็เลยชนะได้ เฮ้อ เป็นแท้งต้นเกมคิดจะมาท้าทายระยะประชิด เออ แต่ carry ระยะไกลนี่หว่า <laughs> เอาเถอะ สุดท้ายเสร็จไปหนึ่ง kill โอ้ โอ้โห คิดว่าตัวเอง โอ้ย โอ้โหยโอ้ย โอ้ย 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 แรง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 นะครับเนี่ย คิดงั้นนะ โอ้โห วืดอีก โอ้วืด วืด เอ้ย โอ้ อืม เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แม่ สมเป็นแท้งจริงเลือด damage แบบต่อนี่เอาไม่ค่อยอยู่นะเนี่ย ตืดตืดอ่า ลาวิวมันเป็น damage แบบตอดนะครับ มันไม่ใช่ damage แบบบุ้มแบบเทลแอนนัสอย่างนั้น มันก็เลยทำให้ว่าดูต่อแท้งยากไปหน่อย ซึ่งแท้งมันละลาย ซึ่งเทลมันละลายแท้งได้นะ แต่ลาวิวมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดต้นเกมทางกลางเกมอ่ะ เอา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 แล้วไง เอาแล้วไง โอ้โห เลือดน้อย เลือดน้อย เอาเอาเอาใครจะไปก่อนกัน
The world.
เอา เฮ้ยโอ้ยเอ้ย เออ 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 เมื่อ เมื่อกี้มัน อย่าบอกนะว่า โห โอ้ พูดไม่ออกเลย เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โหสักจะงานหยาบซะแล้วสิ แต่ก็นะ เกมไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพตัวเอง รู้เอาไว้ซะ <laughs> เอาล่ะ โอ้โห โอเมนนี่หายไปเลย เอ้ย โอเมน โอเมน โอ้ทำไมต้องจำผิดกับโอเมนระหว่างโอมากับโอเมนด้วยเนี่ย ก็คงเริ่มต้นโดยโอเหมือนกันละมั้ง เนื้อโอมา อ้าวโดน เอ้าเอ้าโอ้ยโอ้ย อืม เข้าไประยะประชิด งั้นเหรอ ไม่ถนัดซะด้วยสิ โอ้โอ้ย เล่นแล้วโอ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวว่า อย่าว่าไอ้นี่เลย แต่มันแรงจริงๆ <coughs> โอ้ย โอ้ย อืม ใส่ทีนี่ใส่ไม่ยั้งเลยนะ แม่รอก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ รอก่อน นี่ยังไม่ใช่เวลาของฉัน ถ้าคิดว่าชนะได้ก็เข้ามาเลย <laughs> คิดผิดแล้วล่ะ ฮึม เออ แล้วโอมาหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นใน minimap เลย อืม อ้าวโผล่มาแล้ว ยิง กระสุน กระสุนอะไรดี เอาเถอะอ๋อ โอ้เข้าระยะประชิดงั้นเหรอ คิดเหรอว่าจะยอมให้เข้าง่ายๆเนี่ย ฝันไปเถอะ นี่ ถ้าเกิดไม่ติดว่ามี skill dash นะป่านนี้เข้าไปแบบไม่คิดแล้ว แต่ดันมี skill dash เนี่ยสิ แต่เข้ามาระยะประชิดก็ลำบากอีกโดน stun โดนอะไร แหมฝั่งนู้น combo เก่งซะด้วย อย่าว่าไปเล่นอะไรเลย combo เก่งสุดๆ เข้าระยะ stun ตูม damage เลือดหาย <laughs> เลือดเราอะหาย ถ้าเกิด skill ติดตัวไม่ทำงานแล้วก็ ฉันคงสู้ไม่ได้แน่ เอาเอาแล้วไง อือหือ skill ติดตัวของตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบ ยิงรัวๆ หลายๆ นัด ไม่ใช่ยิงเชิงยิงรัวแต่มันยิงหลายนัด อย่างที่เห็นแบบเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เอาแล้วไง ฮึม ฮึมพูดคำเดียวไม่ได้ว่ะฮึเลยเอาเอ้ยเอ้ย รอก่อนเซ่อย่ารีบร้อนไป นี่ยังไม่ใช่เวลาเฮ้ยเฮ้ยอืม combo เก่ง ใช่ไหม เฮ้ย เสียงหลง <coughs> เฮ้ย โอ้ย สู้ไปตอนนี้คงไม่รอดแน่ เอาไงดี เอาก็เอาเฮ้ย มันก็เสี่ยงอยู่นะ ตอนนี้เลือดพอๆกันได้ แต่ถ้าเกิดนับตามแถบจริงๆน่ะ โอ้โอมาเยอะกว่า ถ้าฉันเข้าไปฉันมีสิทธิ์ไม่รอด เอ้ย โอ้ นั่นไง โอ้ย slow อ่า อืม โดนไปซะ เอ้ย โอ้ย เอาแล้วไง เอ้ย
The World
เอ้ย เออ เออ โอ้ โดนเต็มๆเลย อืม เฮ้ย มี skill ที่เป็นปัญหา skill หนึ่งนี่แหละ เอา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  พังพัง พัง พัง <laughs> ปูม เรียบร้อย ป้อมสลายไปในพริบตา โอ้ โอ้ นึกว่าจะเข้ามาอีก นึกว่าจะเข้ามาให้มากกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย ฮึ่ม ไม่กล้านี่หว่า โอ้ <coughs> ขออภัยครับ เจ็บคอ รอก่อนเถอะ ถ้าฉันออกของพร้อมเมื่อไหร่นะ เจอดีแน่ แต่ตอนนี้ของฉันยังไม่พร้อม รอก่อน โอมา โอ้ มาแล้วงั้นเหรอ โอ้ กล้าเข้ามาถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้อ เฮ้อ ฮึม ชักจะเหนื่อยซะแล้วสิ เดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่ง โอ้ เอาของอะไรต่อดีอะ อืม ชักจะเล่นยากซะแล้วสิ แทงมันหนาเกินไป จะให้สู้ไปแบบ ลาวิลก็มีแต่ damage แถม damage มันก็ไม่ได้แรงเท่ากับเทลสักเท่าไหร่ แม้จะเกาะเกาะแล้วก็ตาม โอ้โดน ulti เต็มๆ อืม เฮ้อ กล้าเข้ามาขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย ลาวิลนั้นเป็น damage แบบตอด มันจะตอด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  มันจะไม่แรงเท่ากับเทลที่เปี้ยงแบบ skill แรก ซึ่งข้อเสีย มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะมันละลายแท้ง มันละลายแท้งได้ แต่บางครั้งก็มันก็ละลายไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะเนื่องด้วย damage เป็นแบบแบบตอด และยิ่งท้ายเกม ที่ลาวิลไม่มีเกาะ แต่โอเมนมีเกาะ และเขาก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ครั้งถึกแล้วก็มีจะมี damage ประมาณนึง ถึงแม้จะไม่แรงเท่าลาวิลหรือแรงเท่า แต่ยังไงก็เจาะเลือดกับเกาะไม่เข้าอยู่ดีนี่แหละ นี่แหละประเด็นแหละ <coughs> โอ้โอ้ยโอ้ยกล้าเข้ามาขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย อืม แต่เหมือนว่าจะไม่สตันกันสินะ โอ้โห ถ้าท่านผู้ชมรำคาญขออภัยนะครับ ผมไม่คิดบทพูดไม่ออก ถึงแม้จะ ก็ผมอะนะ ผมคิดบทพูดไม่ออกเฉยๆเนี่ย ปกติผมจะเตรียมเยอะกว่านี้ แต่นี่ผมเตรียมไม่เยอะไง เพราะผมมัวแต่ง่วนอยู่กับเกมอุลตร้าแมนนี่แหละนะ เอาเอา ช่วงนี้จะเล่นเกมอุลตร้าแมนแบบเยอะหน่อยนะ เพราะผมต้องฟาร์มเวลให้ทันไอดีเก่าด้วย โอ้ คิดจะเข้ามาเลยเหรอ ลังเลที่จะเข้ามาเงินสินะ กลัวแล้วสินะ <coughs> จะได้เห็นถึง พลังแห่งแสง รับไปซะ พลังแห่งแสง ก็ก็จริงนะลาวิว โอ้ย กล้าเข้ามาถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไง คิงคิมสัน โอ้โห นี่ทำให้ฉันถึงต้องหนีอย่างนี้ได้เลยงั้นเหรอเนี่ย ช่างกล้า ช่างกล้ายิ่งนัก เฮ้ย ถ้าฉันหนีไม่ทันนี่ฉันอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้นะเนี่ย อืม อืม ของ ของ โอเค ของพี่เกม พร้อม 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 ทุกอย่างพร้อม ตอนนี้ใจความสำคัญคือ อย่าให้เข้าระยะประชิด ถ้าเข้าระยะประชิดเมื่อไหร่ มีสิทธิ์ที่จะไม่รอดเมื่อนั้นแหละ ต้องพยายามเลี่ยงระยะประชิดให้มากที่สุด แม้การโจมตีของลาวิวจะเราโอ้ยน่าน่านช่วยได้เยอะเลย แม้การโจมตีแรกจะ slow แต่ว่ามันก็ไม่ดี เพราะว่าการ slow มันก็แค่รอบแรกเท่านั้น ถ้ารอบที่สองแล้วก็มีสิทธิ์ <coughs> ลงเข้าระยะ เอาเอาเอาคิดจะเข้ามาหาฉันงั้นเหรอ คิดจะเข้ามางั้นเหรอ คิดดูดีๆ อืม รับไปสักพลังแห่งแสง เอาเอาโหเลือดแค่
The World.
เดี๋ยวของแกมันไม่ได้ผลแล้วคิมสัน คิดงั้นเหรอ ว่ามันจะได้ผลกับรอบที่สองของฉันน่ะ <laughs> ฝันไปเถอะ ฮึม ต่อต่อ รีบดันป้อมเสียดีกว่า ก่อนที่ ฝั่งนู้นจะหนาวและได้เปรียบไปมากกว่านี้ ฉันเองก็คงต้องรีบจบให้เร็วที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็มันก็คงจบเท่านี้แหละนะ <laughs> ลาก่อน ป้อมของฝั่งโน้น <laughs> จบแล้วนะครับ จบไปกับคลิปตัดต่อแบบโจโจ้ ชักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่สิ มันต่ำกว่านั้นอีก เพราะว่า มันจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ เพราะว่ามันน้อย งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย